เน็ตทรูในระบบเติมเงิน วันนี้มีมาฝากกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นตัวหนึ่งครับที่จะนำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นตัวนี้เป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ เพียงแค่ สามสิบ จี บี หรือ สามสิบ กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้จะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทครับ อายุการใช้งานนาน สามสิบ วันนะครับ ถามว่าความเร็วตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec ครับ แต่จำกัดอยู่ที่ สามสิบ จี บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่ถ้ามี จี บี เข้ามากำกับ เมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี แล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงครับ จาก สี่ เมกก็จะเหลือ ศูนย์จุดสอง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด เมกครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง เมกเลยครับ หมุนติ้วติ้วหมุนตุ้ยตุ้ยเลยครับ นะครับ อาอายุการใช้งาน สามสิบ วันครับ สำหรับการเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ รหัสในการกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะครับว่าจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้หรือไม่สำหรับเบอร์ของท่าน ท่านต้องกดรหัสดูก่อนครับ กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วรอข้อความตอบกลับมาครับ ถ้าข้อความตอบกลับมาว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ อันเนี้ยหมายความว่าเบอร์ของท่านสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ครับ ถ้าบอกว่าเงินไม่เพียงพอสมัครไม่ได้สมัครไม่ได้เงินไม่เพียงพอคือสมัครได้ครับ ท่านเติมเงินให้ครบหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วท่านสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยครับ นะครับ อันนี้เป็นของ True ในระบบเติมเงินครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่บอกว่า True Move ครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ True กับ D True Move กับ ดี แท็ก เข้ามารวมกิจการกันนะครับ เขาก็เลยกลายมาเป็นบริษัท True นะครับ เขาใช้ชื่อว่า True ครับ แล้วก็ True แบบเติมเงินครับ นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดสมัครแล้วมันขึ้นบอกว่า สมัครแพ็กเกจไม่ได้กรุณาเลือกแพ็กเกจอื่น อันนี้คือเบอร์ท่านสมัครไม่ได้ครับ นะครับ ถ้าขึ้นบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ให้เลือกแพ็กเกจอื่นเนี่ยคือสมัครไม่ได้ครับ แต่ถ้าบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ อันนี้สมัครได้นะครับ นะครับ ของ True ในระบบเติมเงินครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชม กดสมัครทดลองดูก่อนแล้วมันขึ้นบอกว่าสมัครไม่ได้ให้เลือกแพ็กเกจอื่น คุณผู้ชมลองกดเปลี่ยนโปรโมชั่นซิมดูก่อนครับ กดเปลี่ยนโปรโมชั่นซิมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเพื่อเปลี่ยนโปรโมชั่นซิมให้เป็นซิมเรียนที่บ้านครับ คำว่าซิมนี้มันมีซิมหลายรูปแบบท่านเคยเจอซิมที่เขียนว่า Super Social อ่าไม่ใช่ Super Social นั่นคือของค่าย เอ ไอ เอส ครับ ถ้าเป็นของ True Move เนี่ยจะเขียนว่า True ไอ ดี นะครับ อ่า True True อะไรอีกอะหลายๆอันที่เป็นของ True Move ครับมันจะมีซิมหลายซิมหลายแบบครับ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกปุ๊บถ้าระบบบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไขหรือสมัครแพ็กเกจไม่ได้ให้เลือกแพ็กเกจโปรโมชั่นอื่นเนี่ยนั่นหมายความว่าเบอร์ของท่านโปรโมชั่นซิมของท่านณตอนนั้นสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ท่านลองกดเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักของซิมก่อนครับให้เป็นซิมเรียนที่บ้านดูก่อนครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ เมื่อกดเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักของซิมให้เป็นซิมเรียนที่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมลองกดรหัสอีกครั้งหนึ่งครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับถ้าเปลี่ยนโปรโมชั่นอ่าถ้าเปลี่ยนแพ็กเกจหลักของซิมเปลี่ยนโปรโมชั่นซิมมาเป็นซิมเรียนที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะ อ่าได้ข้อความบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพออันนี้คือสมัครได้แน่นอนแล้วครับ นะครับผ่านเงื่อนไขแล้วครับสมัครได้แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบให้ครบหนึ่งร้อยบาทและกดสมัครได้เลยครับ เน็ตตัวนี้จำกัดอยู่ที่ สามสิบ จี บี ครับ นะครับ สามสิบ จี บี อายุการใช้งาน สามสิบ วันครับถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าอายุการใช้งาน สามสิบ วันเพราะมันเป็นเน็ตจำกัด สามสิบ จี บี ถ้าท่านเล่นหมดก่อนเน็ตก็จะหมุนแล้วครับถึงแม้ว่ายังไม่ครบอายุ สามสิบ วันก็ตามครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นครับ ถ้าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นจะเขียนว่านาน สามสิบ วันเต็มครับ นะครับแยกกันนะครับสองส่วนแยกกันครับถ้าเป็นเน็ตแบบจำกัดจะเขียนว่าอายุการใช้งาน สามสิบ วันครับ ท่านเล่นมากเล่นน้อยไม่เกี่ยวครับถ้าท่านเล่นน้อยๆมันก็จะมีอายุจนอยู่อาจจะอยู่ไปจนครบสามสิบวันของตามอายุครับแต่ถ้าท่านเล่นเยอะๆก็หมดก่อนก็ หมดก่อนกำหนดครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเน็ตที่เป็นแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วอันนั้นคืออยู่นานสามสิบวันเลยครับ นะครับเต็มๆเลยครับ แต่ตัวนี้คือเป็นเน็ตแบบจำกัด สามสิบ จี บี นะครับหรือ สามสิบ กิกะไบต์ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec ก็ตามแต่ครับแต่มันจำกัดด้วยคำว่า จี บี ครับมันจะทำให้ความเร็วของเรานั้นลดลงครับ นะครับเน็ตจะหมุนเน็ตจะช้าเลยครับ นะครับ ย้ำรหัสอีกครั้งหนึ่งครับกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ราคานี้หนึ่งร้อยบาทนานสามสิบวันนะครับไม่ใช่นานสามสิบวันครับขอโทษขออภัยครับอายุสามสิบวันนะครับ อายุการใช้งานสามสิบวันครับ นะครับเป็นเน็ตแบบจำกัดอยู่ที่ สามสิบ จี บี หรือ สามสิบ กิกะไบต์ครับ นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดรหัสกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เอามาปล่อย hotspot นะครับคนอื่นไม่ได้นะครับเน็ตจะหมดไวครับขนาดท่านเล่นคนเดียวก็เน็ตจะหมดไวแล้วครับ นะครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าท่านไปดูโปรโมชั่นตัวอื่นอ่ะขอบอกอีกครั้งหนึ่งครับโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ทุกซิมของระบบเติมเงิน ทรู ครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้หมดเลยครับ ท่านที่ใช้ตัวที่เป็น สิบห้า จี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะอายุ สามสิบ วันอยู่ท่านยกเลิกตัวนั้นแล้วมากดตัวนี้คุ้มกว่าครับ ตัวนี้ได้ สามสิบ จี บี แล้วราคาลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อย บาทมันคุ้มกว่าครับ จาก สิบห้า จี บี เพิ่มเป็น สามสิบ จี บี และราคาลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทลงมาเหลือ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยนะครับอายุการใช้งาน สามสิบ วันเหมือนกันตัวนี้คุ้มกว่าครับไม่มีโทรฟรีนะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวครับ ไม่มีโทรฟรีครับตัวนี้คุ้มกว่าครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดรหัสสมัครได้เลยครับ นะครับท่านลองกดรหัสดูก่อนก็ได้ครับถ้าไม่มั่นใจว่ามันจะสมัครได้หรือไม่บางทีเดี๋ยวไม่มั่นใจครับเอ้ยรหัสที่บอกนี้มันจริงหรือไม่จริงครับกดรหัสลองดูก่อนครับไม่ต้องเติมเงินก่อนก็ได้ครับกดรหัสลองดูก่อนครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแล้วรอข้อความตอบกลับถ้ามีข้อความมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนั่นหมายความว่า คุณสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ครับ คุณเติมเงินเข้าไปให้ครบหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็กดสมัครได้เลยดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าอ่าดอกจันเก้าแปดสามดอกจันหนึ่งเจ็ดหก อ่าขออภัยครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เนี่ยกดสมัครได้เลยครับทีนี้ครับผ่านแล้วครับได้แล้วครับดีกว่าไปใช้ตัวที่เป็น สิบห้า จี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอายุ สามสิบ วันครับตัวนู้นมันเน็ตได้น้อยแล้วก็ราคาสูงครับแต่ตัวนี้เน็ตได้เยอะราคาต่ำครับตัวนี้คุ้มกว่าครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้เลยครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้เลยครับของ ทรู ในระบบเติมเงินนะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ